ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ วิเคราะห์บอลอาร์เซนอลปะทะคริสตัลพาเลซ ยี่สิบสาม ธันวาคม หกแปด แย่งตั๋วตัดเชือกไปเจอเชลซี ศึกคาราบาวคัพรอบ แปด ทีมสุดท้ายคืนวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม หกแปด อาร์เซนอลเปิดเอมิเรตสเตเดียมดวลคริสตัลพาเลซอริร่วมกรุงลอนดอนเพื่อแย่งตั๋วรอบรองชนะเลิศไปเจอกับเชลซีอีกทีมจากเมืองหลวง คาราบาวคัพอังกฤษรอบ แปด ทีมสุดท้ายอาร์เซนอลปะทะคริสตัลพาเลซเวลา สามนาฬิกาถ่ายทอดสดโมโนแม็กซ์โมโน ยี่สิบเก้า สนามเอมิเรตสเตเดียม อาร์เซนอล มิเกล อาร์เตต้ายังคงไม่สามารถใช้งานแม็กซ์ ดาวแมน กาเบรียล มากัลเญส ไคฮาแวต คริสเตียน มอสเกล่า และเบนไวท์ ซึ่งยังต้องพักฟื้นต่อไป การจัดทัพแม้จะเข้าสู่ช่วงสำคัญของทัวร์นาเมนต์ แต่การโรเตชันนักเตะยังคงมีโอกาสเกิดขึ้น และไม่ใช่เรื่องเกินคาดหากกาเบรียลเชซุสจะได้ออกสตาร์ทเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่เดือนมกราคม แทนที่วิคตอร์ โยเคเรส ฮีโร่จุดโทษถึงถิ่นเอเวอร์ตัน เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานอกจากนี้เอเบเรซี่ เอเซ่ โนนี่ มาดูเอเก้ กาเบรียล มาติโนลี และไมล์ ลูอิส-สเกลลี่ ต่างลุ้นโอกาสก้าวขึ้นมาจากม้านั่งสำรอง ขณะเดียวกันกลุ่มดาวรุ่งอย่างจอร์จ นิโค อีธาน วาเนลี่ หรือมาลีแซลมอน ก็หวังจะมีส่วนร่วมด้วยเช่นกัน คริสตัลพาเลซ โอลิเวอร์ กลาสเนอร์เผชิญปัญหาขุมกำลังอย่างหนักโดยขาดอิสไมลาซา ที่ติดภารกิจรับใช้ทีมชาติในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่น รวมถึงดาเนียลมุนยอส แบ็คขวาคนสำคัญ และไดจิคามาดะห้องเครื่องแดนกลาง ซึ่งมีอาการบาดเจ็บที่เข่าและต้นขาตามลำดับ นอกจากนี้ริโอคาร์ดิเนส ชิกดูกูเร่ คาเลบ คาปอฮา และชาดิริยาตต่างหมดสิทธิ์ลงสนามทั้งหมด ขณะที่ชองฟิลิปมาเตต้าก็ยังไม่ฟิตเต็มร้อยจึงอาจเลือกดรอปกองหน้าชาวฝรั่งเศสและมอบโอกาสให้กับคริสตานตัสอูเช่ ส่วนวอเตอร์เบนิเตส บอร์นาโซซา เจฟเฟอร์สัน เลอมา และเจดีกองโว ก็มีลุ้นได้ลงสนามจากการปรับหมุนเวียนนักเตะเช่นกัน นักเตะที่คาดว่าจะลงสนาม อาร์เซนอล สี่ สาม สาม เกปา อาริซาบาลากา เจเดน ทิมเบอร์ วิลเลียม ซาลิบา ปีเอโล อินกาเบ ไมล์ ลูอิส-สเกลลี่ เอเบเรซี่ เอเซ่ คริสเตียน นอร์การ์ด มิเกล เมริโน โนนี่ มาดูเอเก กาเบรียล เชซุส กาเบรียล มาติเนลลี่ คริสตัลพาเลซ สาม สี่ สาม วอเตอร์ เบนิเตส คริส ริชาร์ด มาร์เกฮี เจดี กองโว นาธาเนียล ไคลน์ เจฟเฟอร์สัน เลอมา อดัม วอร์ตัน บอร์นาโซซา เจสัน เดเวนนี่ คริสตานตัส อูเช่ เจเรมี่ ปิโน ความน่าจะเป็นของเกม โดยความมั่นใจที่ตกต่ำขุมกำลังที่ไม่สมบูรณ์และสภาพร่างกายที่อ่อนล้า ทำให้คริสตัลพาเลซแทบไม่มีเหตุผลให้มองโลกในแง่ดี ในการบุกไปเยือนอาร์เซนอล ซึ่งแม้จะเลือกปรับเปลี่ยนผู้เล่นหลายตำแหน่งแต่ยังมีศักยภาพมากพอที่จะเอาชนะทีมของโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ได้ไม่ยาก ระหว่างทางสู่การผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ ผลการแข่งขันที่คาดอาร์เซนอลชนะคริสตัลพาเลซ สามต่อศูนย์ โอกาสมาแล้วพี่ต้ายืนยันเชซุสสตาร์ทชนพาเลส มิเกล อาร์เตต้ากุนซือปืนใหญ่อาร์เซนอลยืนยันว่ากาเบรียลเชซุสพร้อมลงเป็นตัวจริงในศึกคาราบาวครับรอบก่อนรองชนะเลิศพบกับคริสตัลพาเลซวันอังคารนี้นับตั้งแต่กองหน้าชาวบราซิลกลับมาจากอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้า เอ ซี แอล เชซุสถูกส่งลงสนามในฐานะตัวสำรองสามนัดพบกับคลับบรูก วูฟและเอเวอร์ตันและยังไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับสโมสรในฤดูกาลนี้เลยเชซุสมีสถิติที่ดีในการเจอกับพาเลซโดยทำไปแล้วห้าประตูจากสองนัดที่พบกันเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วรวมถึงแฮตทริกในเกมคาราบาวครับรอบก่อนรองชนะเลิศเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ใช่เขาพร้อมแล้วมันเห็นได้ชัดเลยไม่ใช่แค่ในเกมแต่ในทุกๆวันที่ซ้อมว่าเขาต้องการมันมากแค่ไหนดังนั้นเขาสมควรได้รับโอกาสโดยเร็วที่สุดผมคิดว่านั่นคือจุดแข็งของกาบี้เขาสามารถเชื่อมโยงทุกคนเข้าด้วยกันสร้างความสัมพันธ์ในทีมและก่อให้เกิดความไม่แน่นอนกับคู่แข่ง เมื่อคุณเห็นเขาในเกมวันเสาร์ที่พบกับเอเวอร์ตันปริมาณของพื้นที่ที่เขามีส่วนร่วมในการสร้างเกมนั่นคือจุดเด่นที่สุดของเขาและเราจำเป็นต้องใช้ประโยชน์จากตรงนั้นมันเป็นการเดินทางที่เข้มข้นมากตั้งแต่วันที่เขาย้ายมาร่วมทีมเขายกระดับความเชื่อมั่นจิตวิญญาณและพลังของสโมสรและทีมขึ้นมาเขามอบบางสิ่งที่แตกต่างจากสิ่งที่เรามีอยู่แล้วซึ่งมันน่าประทับใจมากแต่หลังจากนั้นเขาก็เจอกับอาการบาดเจ็บร้ายแรงหลายครั้งทำให้เขาไม่สามารถรักษาความสม่ำเสมอที่เราต้องการจากนักเตะคนสำคัญได้แต่ตอนนี้เขากลับมาแล้วเขากำลังต่อสู้จิตวิญญาณของเขายังอยู่ครบเขาตัดสินใจเตรียมตัวให้ดีที่สุดเสมอเขาเหลือเชื่อจริงๆและตอนนี้ทีมก็มีสิ่งนั้นแล้วเราจำเป็นต้องใช้มันให้เกิดประโยชน์ ปีของปืนเนวิลมั่นใจอาร์เซนอลไม่พลาดแชมป์พรีเมียร์ลีกแกรี่เนวิลตำนานฟูลแบ็กแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวย้ำอีกรอบว่าฤดูกาลนี้จะเป็นโอกาสที่อาร์เซนอลได้เถลิงบัลลังก์แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังทัพปืนใหญ่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดทีมของกุนซือมิเกลอาร์เตต้าต้องพบกับความชอกช้ำระกำใจเป็นเพียงรองแชมป์ลีกตลอดสามฤดูกาลติดต่อกันและครั้งนี้พวกเขามีโอกาสที่จะลบล้างความเจ็บปวดหลังรั้งตำแหน่งจ่าฝูงลีกอย่างแข็งแกร่งแม้ตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้จะขยับเข้ามาใกล้ชิดหายใจรดต้นคอโดยลดความห่างของคะแนนเหลือเพียงสองแต้มเท่านั้นแต่เนวิลซึ่งปัจจุบันเป็นนักวิเคราะห์เกมให้กับสกายสปอร์ตสื่อดังในอังกฤษเชื่อมั่นว่าอาร์เซนอลจะไม่พลาดแชมป์แน่นอนผมคิดว่าอาร์เซนอลคงไม่กังวลมากนักกับการที่พวกเขาเฉือนชนะคู่แข่งมาได้ในสองเกมหลังเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้พวกเขาเล่นไม่ดีนักในเกมกับเอเวอร์ตันแต่จริงๆแล้วพวกเขาเคยเล่นได้ยอดเยี่ยมเมื่อไปเยือนที่นั่นไหม ผมคิดว่าอาร์เซนอลอยู่ในสถานการณ์ที่ดีมากสิ่งที่น่าสนใจก็คือพวกเขาจะรับมือยังไงเมื่อเข้าสู่เดือนมีนาคมเมษายนและพฤษภาคมนั่นเป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจจริงๆผมรู้สึกว่าเมื่อก้าวเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์หรือมีนาคมอาร์เซนอลจะทิ้งห่างคู่แข่งออกไปอีกนี่คือมุมมองตรงไปตรงมาของผม ผมคิดว่าพวกเขาจะกลับไปนำห่างราวๆห้าหรือหกแต้มอีกครั้ง ผมรู้สึกว่านี่เป็นปีของพวกเขา พวกเขาโดนแมนซิตี้ไล่บี้เข้ามาใกล้อยู่แล้วเป็นธรรมดา แต่ถ้าเป๊ป กวาร์ดิโอลา เออร์ลิง ฮาแลนด์และพวกพ้อง สามารถไปคว้าแชมป์ลีกได้อีกครั้งในปีนี้ อาร์เซนอลก็อาจจะรู้สึกอับอายจนแทบแทรกพื้นดินหนีก็ได้ แฟนบอลแมนซิตี้ค่อนข้างมั่นใจ พวกเขาคิดว่านี่เป็นปีของพวกเขา พวกเขาคิดว่าเอาละเราเข้าใกล้แล้ว เดี๋ยวอาร์เซนอลก็แผ่ว และพลาดเองช่วงมีนาคม เมษายน พฤษภาคม แต่ผมไม่แน่ใจว่าอาร์เซนอลชุดนี้จะพลาดซ้ำรอยเดิมอีกครั้งหรือไม่ในครั้งนี้ เนวิลร่ายาว อย่าพลาดเชียว ไรจิ๋วเชื่อเรือทุบค้อนสัญญาณเตือนถึงปืน ชอนไรท์ฟิลิปเชื่อว่าชัยชนะของแมนเชสเตอร์ซิตี้เหนือเวสต์แฮมอย่างถล่มทลาย สามต่อศูนย์ ที่เอติฮัดสเตเดียมเมื่อวันเสาร์ คือการส่งสัญญาณเตือนไปยังอาร์เซนอล ทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาขึ้นนำตั้งแต่เพียง ห้า นาทีเมื่อเออร์ลิงฮาแลนด์ยิงประตูผ่านมืออัลฟงอาเรโอลาผู้รักษาประตูเข้าไปจากนั้นฮาแลนด์ก็จ่ายบอลให้ทีจานี่ไรเดอร์ยิงประตูที่สองให้ซิตี้ โดยกองกลางชาวดัตช์ซัดบอลเข้าสู่ตาข่ายอย่างรุนแรง ในครึ่งหลังฮาแลนด์ทำประตูที่ สิบเก้า ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ช่วยให้ซิตี้คว้า สาม แต้มเต็มจากเวสต์แฮมไปแบบสบายๆ ผลการแข่งขันนี้ทำให้ซิตี้ขึ้นไปอยู่อันดับหนึ่งของตารางพรีเมียร์ลีกชั่วคราว ก่อนที่อาร์เซนอลจะมาทวงคืนได้หลังเอาชนะเอเวอร์ตันในช่วงเวลาต่อมา นี่เป็นการส่งสารไปยังอาร์เซนอลว่าพวกเขากำลังไล่ตามพวกเขาอย่างใกล้ชิดและพร้อมรับฉวยโอกาสทันที หากอาร์เซนอลพลาดท่า ไรท์ฟิลิปอดีตปีกของซิตี้กล่าวกับเว็บไซต์พรีเมียร์ลีก เวสต์แฮมมาเล่นอย่างตั้งรับมากแต่แมนซิตี้สร้างโอกาสและส่งบอลไปมาได้อย่างรวดเร็ว ต้องมากกว่านี้สุดหล่อติงโยเคเรสยังไม่ดีพอ เจมี่เรดแนปวิจารณ์ฟอร์มการเล่นของวิกเตอร์โยเคเรสในเกมที่อาร์เซนอลเอาชนะเอเวอร์ตัน หนึ่งต่อศูนย์ โดยอ้างว่าการสัมผัสบอลและการพักบอลของกองหน้าคนนี้ยังไม่ดีพอ โยเคเรสยิงประตูชัยจากจุดโทษในเกมกับเอเวอร์ตัน แต่กองหน้าค่าตัว หกสิบสี่ ล้านปอนด์ของอาร์เซนอลต้องเจอกับอีกหนึ่งเกมที่เจอกับงานยากสำหรับเขาในการเผชิญหน้ากับไมเคิลคีนและเจมส์ทาคอฟสกี้กองหน้าวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้ทำไปแล้ว ห้า ประตูในพรีเมียร์ลีก โดยยิง สอง ประตูใส่ลีดยูไนเต็ด รวมถึงในเกมกับนอตติงแฮมฟอเรสต์และเบิร์นลีย์ เรดแนปดูจะไม่ประทับใจกับฟอร์มการเล่นของโยเคเรสในเกมกับเอเวอร์ตัน และเชื่อว่านักเตะทีมชาติสวีเดนรายนี้กำลังประสบปัญหาเรื่องความแข็งแกร่งทางกายภาพในพรีเมียร์ลีกเขาก็ทำได้โอเคนะ แต่ตอนนี้เขากำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก ผมคิดว่าเขากำลังหาทางรับมือกับมันอยู่ เรดแนปกล่าวในการวิเคราะห์ของเขากับสกายสปอร์ตนี่เป็นประตูที่ห้าของเขาในฤดูกาลนี้ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม และมันไม่ควรจะเป็นแบบนั้นเลย เพราะเขาเคยเล่นในลีกอังกฤษมาก่อน ดูเหมือนว่าเขาจะลำบากกับเรื่องพละกำลังจริงๆ เมื่อพิจารณาว่าเขาเป็นคนตัวใหญ่มาก ผมแทบไม่เคยเห็นเขาชนะการดวลตัวต่อตัวเลย ทั้งๆที่ผมคิดว่าเขาน่าจะเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ด้วยพละกำลัง ในแง่ของความเฉียบคมการสัมผัสบอลและการดึงผู้เล่นเข้ามามีส่วนร่วมยังไม่ดีพอ เขากำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก เขาต้องการความมั่นใจอีกสักหน่อย ดูสิเขาจะไม่มีวันเป็นเหมือนเบิร์กแคมป์ที่คอยพาบอลเลี้ยงหลบผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามและจ่ายบอลสวยๆให้เพื่อน เขาเป็นเหมือนหัวหอกที่คอยทำประตู สร้างช่วงเวลาสำคัญและหวังว่าจะช่วยให้ทีมชนะเกม คุณอาจจะบอกว่าคืนนี้น่ะใช่ เขาเป็นคนยิงประตูชัย แต่เขายิงประตูชัยด้วยลูกจุดโทษ แต่คุณก็ยังอยากเห็นเขาพาทีมชนะด้วยประตูสำคัญสำคัญที่จะสร้างความแตกต่างในเกมใหญ่ๆ ในตอนนี้เขาทำได้แค่โอเค ผมคิดว่าคุณไม่สามารถพูดอะไรได้มากกว่านั้นแล้ว หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ